เลิกเลิกมันนะ
ทำน้ำพายเนี่ย
ชนภา
จะเกิดแล้ว
ใช่เกิด
โอ้
จื้ออี
ไรกล้าแล้วทุกคน
เออ ดีแต่ว่าอันตัดห่างไว้เนาะ
จะเกิดแล้วเว้ยนะ
สกิลแข็งนี่
โอ้ เอา
โอ้ เออกำโหไปทาง
ประมาณนี้
แล้วเริ่มมาแล้วให้เลยมึงรู้
โอ้ผมพ่อจะได้ผมคอใหญ่เลย
โทษโทษโทษได้ไหน มันซ้ำหูประมาณ
เอาเองกูชอบจ้ะ พอได้ต้มพอได้ต้มมื้อเช้า
ไอ้น้อง
เอาไปนุ่งกันมั้ย
หนังท่าก็
แฮมห้อยเลยทุกคนเลยนะ
ล้างมือแล้วก็มาข้างเพราะมันเฮ้อแล้วมันนี่ก็
มาได้
มาทุกคนเด้อ
กินข้าวสามัคคี
ข้าวสามัคคี
นี่
เจียวปลาป่นปลา
ให้มือยาก
ปลาซื้อมาทำโบกสูตรโบราณทุกคนนี่นะ
ปลาเต้
เออแต่งสูตรไป
ลำลำบ่
ยอดนะ
กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน อ่ะสบายดีตอนค่ำๆทุกคนเลย ไปหาการป่าทุกคน ไปเบิ่งกัน เขาผ่านหำเขาบ่ทอดเลยทุกคนเลยเขามาเลยนะ
เอาน่ะเฮ้ยที่กาฮอน เลย
สุเล่เดี๋ยวไปเลยเด้ ไปดีพันหำ มานไปเลย เก่าโหละ
ไปยอมที่มอมเดนมีเล็กโต
ไปตามเลยแล้วพังชิง
เมื่อเลยมีมานเพิ่มเลย
มา
ถามหัวหน้าทีมขอโทษนะ
เป็นเลย
พาไป
บ่ทอนเป็นโทษแล้วบัดนี้
ฮะ
ไปบ่พาไปบ่ได้เลยเป็นโทษแล้วบัดนี้
บ่ วันนี้ได้แต้มหนึ่งวันนี้นะ แต่ว่า เป็นโตอะนะ ป้าไม่เอาครับให้จ่ายเลยปล่อยไป ตัวหนึ่ง
อันหอนวอกๆแล้วเนาะ
เออหอมบอกๆเนี่ยยังไงลูกอ้อนเดี๋ยวเบิ่งเลยปล่อยไป
เออ
จะไปถือหี
มันไปเนี่ยเพิ่นเนาะ
จงวอ
ไปพาเดี๋ยวลงไปหาการปลาทุกคนเลย เขาพันหำเขาบ่ทอนมากอะบ่ได้เพิ่นทุกคนเลย มีแต่พาเดี๋ยวหาการปลานี่ทุกคนเลย ขึ้นมาพอได้แนวกินนี่นะ บ่ไล่ลงก้อนเลยนะ
ป่านี้มันไม่ได้ มาผีเลยเฮ้ย
เขายังสิขึ้นมาทางนี้เดี๋ยววะ ฮะ หรือว่าเขาไปฟ้านั้นบ่
ขึ้น ได้น้ำมันเด็บมัน มันจะมีป่าเดี๋ยวนี้ มันดำสุดนี่ป่าหลายจับไม้
โหจีมอยู่ด้วยเนาะ
เพิ่งมอง เนื้อป่า
เด้เนาะอ๋อตัว นะหลายอยู่ได้โอ้ตัว
เนาะเห็นไหมก็น้อย น้อย ป่ามองคือเด้อ
ทุกคน มองผ่านน้อยทุกคนเด้อ
ลายอยู่ได้
เด้ง
ต้องมีแต่ขี้เยอะ
เด็กฉลานอยู่กี่เยอะนะ
เนาะเห็นไหมก็ประมาณ
อ๋อตัว
เนาะเห็นไหมก็เนาะ
ไปลุยทุกคนลุย ตรวจ
โอ้
ป่าเพิ่ง
ขโมยแบบ
เด้เขารออยู่
เด้อ คือที่
เอา เหมือนป่าเหมือนป่า <laughs> ตาล่ายแล้ว
ใส่หน้ามีเน้นมีแข้งอันนี้ด้วย
เจ๋งจ้อยอย่างเนาะ อย่างมันกระทุนปะ
เต็มใช่
นำอย่างหลายทุกคน
เอามัดหน้าใหม่ก็
ว่าล่ะ
เอาเรียบร้อยแล้วได้
ได้แต่เกตมัน
เอาไปถึงก็ว่าได้
ทอดเป็นแล้วนะ
เอาไปนี่
ทอดนี้นะ
คราวนี้เดี๋ยวขี้งอเรามาเอาได้
เนาะลงมาทางเก่า
เขาเยอะมีปลาเชิงนี้เขาอยู่ห้ามเชิงเขาว่าห้ามละ
เอา
เก็บไปปีให้เกือบเลยมันขึ้นไปพุ่นเลย ขึ้นไปปลาเชิงท่านขี้งอลงมานี่ดิ
โดนเลยบ่นี่นะลอยเลยบ่
เออเขาจะยางไปนี่เลยนะ
ลงยางนะ
เสื้อป่าไปได้ยิงกินนี่เนาะ
เหมือนเพลงปะบวกบวกคุณบ่
กลางคอเพื่อนเลยนะเป๊ะนะชนะคอยลงกินนี่ใช่ ว้าวเนาะ
เป็นยังไง
แต้มหนึ่งทุกคน โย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 
เป็นกระแชทกระแชทยิงป่ากันนะ
จะหลังมันคือ เรียบร้อยเลย
ป้านี่หน้าใหญ่เด้อเพิ่นนี่ขึ้นมาเลิกกับชู้ หน้าดี
แล้วประมาณนั้น เห็นไหม
เสียงแปะรถ เห็น ต่อจนเป๊ะเลยเนาะ
เย็นเย็นผมเย็น
เอาดิ เนาะไปเลย
เย็นเย็น
นี่
จับประตูให้ตู
นี่ที่เราได้ปลาดุกง่ายวะมือนั้น
ง่ายปะนะฮะ
โอ้ยแม่มันไปนะมันนี่เฮ้ย โอ้ยเป๊ะสินะ
ล กมันนะ
อ๋อ
ง่ายปะนะ
ทำน้ำพายเลย
ชนภา
โอ้อะไรจะเกิดละ
จะเกิดละ
ใจเกิด
เฮ้ย
โอ
อ๋อ
โอ้
้
ปัดคอเห็นมันนั่นแหละนะ
จื้ออี
โอ้ได้จัดการแล้วทุกคน
แล้วปัดคอเห็นมันนั่นปะ
เออ ดีแต่ว่าอันตัดห่างไว้เนาะ
จะเกิดแล้วเว้ยนะ
โอ้เฮาดูเดี่ยวเนาะ โอ้นี่
ได้แต่พอง่ายเลยทุกคนพูดเพิ่มอยู่นะ พ่อนี่ค่ะแต่ปน้อย
อ๋อนะลูน่านี่สมโพธิเลยเนาะ ไป
ปลาคือนะ
เอาคนอาบน้ำอาบปะ
ยามฮะ
อยู่ใน 4-5 คนมีพวกนั้นทุกคน
ปลาคือปลากั้ง
ปาก ขาว
เริ่มอ้อมยิงกระลามเฮ้ย
ปลาไม่ก็สบายเด้อ
ผมมันจะไม่ยกนะ
พอยังเห็นข้าง ผมว่าพ่อข้าง
เออเนาะ
ได้ตัวหนึ่งทุกคน ปลาน้อย
เอาเสียหน้าตายไฟไม่ได้นี่
เออใส่ไฟได้แห้ง
ขนาดเปะโทเข้านั่นก็หนาวเลยใครละไอ้ อ่าวะ
สบายเด้อ
ฮะ
เริ่มนี่ มันน้ำตื้นลงไป
เอาสบู่มาพอขึ้นไปซื้อแล้ว เอาปลาไปลง
ไปนี่มันก็เป๊ะ
นี่ คนเก็บป่าทุกคน <laughs> คนเก็บป่า
มาสายนี้ต้องเป็น สาบ่ ถ้าสายล่าไฟป่าแล้วก็ มาแน่นอนลงมา
ไล่ไปตัดออกมาเลยนะ
ป่ามันคือมือนั้นได้
พอแต่เพลงนักเคนก็จากหนาวดิดๆแล้วทั้งเทิงพี่ <laughs> กับบันมากับบันมาละ
ไก่เขาเข้าแล้วค่อย
แล้วตัวพื้นเทิงที่ไหน
เช่นวิธี
โอ้ตัว
ก็ใส่กับน้ำใช่เนาะ
บ่ได้เนาะบ่ทอนผ้าเดียวมาจากหนาวแล้วอันนี้
มากับทอนไม่ต้องกลัวว่าไม่ต้องลงน้ำ
หรือว่าเส้นก่อนลงน้ำ
เริ่มมาไหมน้อยเดี๋ยวนี้น้อย
เห็นลายละ
มีเห็น
ดูตอนนี้นะ ไปเลย ไปซิวข้าว
กระทวง ตายเถอะ
ซิวข้าว
เรียบร้อยบัตรแตกไปกระทวง
อืม
เดี๋ยวมาเด้อ กระทวงเด้อเดี๋ยว
บัตรแต้ไป
น้ำฟงเสด็จจะแว่ไปแล้วเนาะ
จะเป๊ะหมด ตอม
จริง เลยวะ
ปากเหยียบโทง
ป่าอยู่ไก่เท่านี้นะ
เย็นจะเย็นตัวนี้แหละป่าเขาผีอยู่นี่นะตีน้ำแห้งแล้ว
มีเมฆอันนี้มันต้องเห็นหุ้นเล็ก
เราก็ยังไฟท่ากันแล้วไฟ
แม่ง เอาละเอาพื้นแบบการป่านะ
โต้งแล้ว
แม่งมีหลายเนาะ
เออหอการตอนนั้นแม่งนี่ย้อนนี่มันเยอะไปเมื่อเตะแต่ตอนแซ่เห็นปลานะเตะไปจะหาย
โอ้โห
จะยิงเลิกเต็กนะ เล็ดลัดลัดลัดให้เต็กลายตาเลย
เห็นไหมอะไร
เห็นอยู่นะมันมีชึ่งเลย
นะเฮ้ยนะ น้อย
มาซึ่ง
นู้ไปพูน
เฮ้ยไหม เฮ้ยไหม
แย่มาข้างนี้
อันแล้ว ไป โอ้ย
ถือทำ
เยอะวะเยอะวะ
ไม่ไปเลย
อ๋อไปเลย เอาน้ำแห้งไปเด้อตีน้ำแห้ง น้ำนี่ได้เลย
โอ้ตัวดำ คือตัวดำ
ตัวแห้งนะ
เดี๋ยวไปแล้วอยู่นี่เลย มันได้รับแล้ว
ป่าอยู่สลามนี่ทุกคน
เห็นใช่ไหม
เนี่ยแช่อยู่นี่นะอันจะยายไหม
โอ้ยเห็นเพิ่นแล้วแต่แม่งนี่นะ เห็นป่าซ้ำนี่ เห็นกระโตป่าซ้ำนั่นนี่ นั่นนะหน้าป่านะ
เอาเลย
ไปนะ ว่าแต่เห็นป่าได้นี่
ลีอยู่ยาปะลีอยู่สลามนี่
ดัดดัด
โอ้น้ำเอกอันนี้จะลายเลย
เลย
โอ้ย
ไม่เห็นนะ
ต่ำไปเลยนี่ก็
อยู่บองไหมนี่เห็นปะ
เออไป ฝากไปไว้
ป่าไปเลยวะ
ข้าว ที่เราเข้าไปทางนั้นมั้ย
ตอนนั้นตก
เข้าเตอร์ไหมฮันเลย
โอ้ยฮิต
ไปแล้ว
ไอ้บ่ถือซ้ำ ฮิต เห็นบ่ได้ปลาขาวเฮ้ย
เห็นเด้อ
เพิ่นน่ะพุ่นแล้วขาวเยอะเติบ ซ้ำมันตัวไรที่นี่
มือเราไปได้สาวใดไปดี เป็นแต่มีป่าใหญ่ในนี้เนาะ
นี่เขายิงมาเสริมมาแล้วกัน อันนี้ ง่ายแล้วมาเสริมนี่ เอาลงเป๊ะเราเสียเอาปองเอายิงออมตัวยังโคตรรัดรถ จะเราเอามาแล้วนะลุยไปเรื่อยมานี่ปลาขาวนะง่ายได้นครปุ่มในห้องกิน นั่นซ้ำสามนี้นะ ยัง
บ่เห็นเฮ้ย
เนี่ยขาวเอาเลย เนี่ยตัวมันเยอะไปแล้วตัวนี้ซ้ำที่มือเนี่ย
จองเชี่ยวเอง
เดี๋ยวต้องว่านะ เมื่อยิงสิตัวน้อยเนี่ยปลาขาวได้ยิงตัวนั้น ได้ยิงเลย
แล้ว
ข้าพเจ้าเชื่อนี่
เห็นเลย จะบ้าบับละ
ว่า
เดี๋ยวบอก
เอาบ่เห็น ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เอาแล้วได้ยังออกไม่หมูนี่ ใหญ่ไปแล้ว ว้าเก๋
ไปเลย
หาก้อนประมาณหาก้อนเด้อ น้ำใส่อยู่เห็นปลาเขาใหญ่อยู่นี่เด้ไว้ใช่ไหม ได้อยู่นู่นปลาเขาใหญ่อยู่ หาได้นะ มันชัดเอาทีนี้เลยประมาณหาได้คุณเด้อ
เอาแต่โค้ง
เอานี่แล้วเอาไปแล้ว
ปลาคอทุกคนเลยเมื่อกี้นี้ผัดได้บ่ได้ วันนี้ผัดได้ตัวน้อย
มึงนี่แหละปลาโคย เอาเท่า
มีทำ
มีนะบินดิมันก็ยับมันสนนี่นะประมาณ ควันกุมกินนี่นะก็ยันอยู่กระดุดไม้นี่นะ
เอาขึ้นมาหน่อย มันไปใช่ได้
เฮ้ย
จับได้ครับ
เดี๋ยวโหมันเฮ้ย อะไรเฮ้ย
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
โคมยังเคยลานดูได้ไงโคมตัวเฮ้ย นี่น่ากี่หินตัวนั้นเลยบ่
หมานจัดแล้ว
จับ อยู่เตอร์ผู้จับอยู่เตอร์ผู้อันเดียวยูน
ประมาณจัดแล้ว
สกิ้วแข็งนี่
โอ้
นะ
เอา
โอ้ โอ้
เออกำโหไปทาง
มันอยู่สามีกะ
เตอขึ้นมาแต่ลุ้มอะไรเนี่ย
ธรรมดาอยู่
ไป
ตัวนี้บ่จักบ่ทอนว่าซ้ำแขนนะแขนนะ
เออสงสัยได้เลย
เอามาเอาเฮาพี่เดี๋ยวมันเท
อีกแล้ว
ขี่มา
มาเถอะ
ไปไง
อ่ะ
โอ้นี่โอ้
อยู่เฝ้าคนนะ
ข้าวเดียวได้ของนู้นก็
เฮ้ย
ง่ายทั้งหมดเลยเถอะ
ไง
ฮะ
มา
ให้กระเบกน้อยกว่าประมาณนี้
เริ่มมาแล้วให้เลยมึงรู้ฮะให้เอารู้
โอ้ขอโทษก็ได้บ่ค่อยใหญ่เลย
โทษได้ไหน
มันซ้ำหูประมาณซ้ำ
เอาเองกูชอบจ้ะ พอต้มมื้อเช้า
ของไอ้น้อง
เออ
ขับไปใกล้เนาะ
เอาเลย
เนี่ย
จังละคนกะ
ในแรกเขาก็มีที่เลยเนี่ย
เด็กเฮาก็บ่ถือแล้ว จังเลยเด้คนกะ
โอ้ หมานเลยเนาะ
ดุดดุดดุดอยู่
เอาบ่มันเคยฮอดบ้านมานละ
ต้นแล้วทุกคนเลยถงกะ
ไป
เห็นบ่พอให้เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เห็นบ่ พอเสร็จแล้ว
เลือดนะ
ไงว่าไง
ฮะ
เปิดเอาคืออะไร
โอ้โหสภาพได้กระแตะ
มาอะไรแย้งมาเฮ้ย
เนี่ย
แย้งมาเฮ้ย เดี๋ยวพอจะเกิดแล้ว
อะไร
เกิดแล้ว
จะเกิดเลย ฉันเลยขั้น
เฮ้ย
พอดีลาม
มาแล้วโอ้ย
เอา
เนาะจุดจะคาด
นู่นนู่นนี่นี่นี่
มาแล้วเฮ้ย แล้วดูแล้วเฮ้ย นี่จะเสร็จ
นี่ทุกคนปลาเฮากะ
ไปเอาสิเดนาดิ
เนี่ย สีมือบ่ทอนทุกคนเลยกับบ่ไล่ค่อยเด้อ
ลา ทอนผ้าจะเกิด
ได้บ่4-5โตนี่แหละ
ประมาณก็ได้หลายมันดีกว่าค่อยผุนมั้ย
นี่กบผมทุกคนเลยปลากะตัวเยอะตัวได้
อืม
ปะมันนี้ขึ้นทุกคนเลยเมื่อบอนพักและ หนาวเลยทุกคนเลย
ก็เมื่อ
ปะจังเลย
เบิ่งอยู่ที่พักนี้
มาเบิ่งเรียนผู้นี้เมื่อพระเดชกินไป มาฮอดมันพักแล้วทุกคนเลย มาแล้วก็
มันจากบ่ได้แล้วเขาว่าเชอะ
ผิงไฟก่อน หนาวแห้ง
ยันยั่งตัวนี้นะปลากั้งนี่ยั่งนี่
มันอ่อนแล้ว
กั้งนี่ยั่ง กั้งนี่ยั่งปลาดุกนี่
ได้ป่าลายแท้ปะทอน
โอ้มาได้
เฮ็ดให้เลิกกินวันนี้นะ
มาสิ
โอ้ย
โอ้ยลม
มาดู ต้มเนี่ยนะ
ตายแล้วปลาดุกเนาะ
ลมพุบลมภาพ
ฮะ
โตบเลยปิ้ง
ต้มมาเหรอมาจังไหวเด้ ใส่เมนูไหว
เหมือนว่าพอนอนแล้วนะ
ฮะ
เหมือนพอนอนแล้ววะ
โม่งเลยเนี่ย
เนี่ย ปันเข้าปันสั่นเข้าสั่นน้ำก็ได้ยังนอนได้
8 โมง8 โมง
ได้ต้มปลาคอพวกนี้แหละ
แต่คอได้ตายแล้ว
พอต่ำอยู่บ่เคย
ตัวใหญ่นี่แหละ
เอากบนี่บ่ได้เชื่อถงบ่ นุ้ย
โมเหมือนหมดพ่อผมเคยทำงานเคย พ่อแล้วกับป้าแล้วไปมันนึงนะ
ตัวนี้นะเฮ็ดปิ้งบ่เฮ็ดปิ้งบ่นี่นะ
เออเห็นปีนอยู่นี่ถ้าบอกปีนก็จ้าแม่คือแต่ละ
ปิ้งแล้วนะ
ปีนกินข้ากระเทียมหอมกับย่างแห้งกิน
ต่ำเจี้ยวครับ
อ๋อผ่านทำ เฮ็ดเมนูเลยนี่นะ
ต้มส้ม ต้มแจ่ว
ต้มส้ม ต้มแจ่ว
แจ่วกิน
ป่น
ต้องมาป่น
ต้มป่นเสื้อผักหอม
นี่เฮ็ดปิ้งทุกคนเลยปลาขาว
ได้ประมาณเท่ามาได้ก็
เอามาอะไรเขาบอกบ่หอมนะ
ประมาณประมาณ หอมโบ้เธอแซ่บแล้ว
บ่ได้เอามาแต่ข้าวกินเนี่ยนะคือกินเนี่ยนะ
เออ เป็นติปลูใช่ไหม ป่าที่เขาขังแล้วยังอยู่
มันมีเป็นแสงด้วยแสงสีแดงแสงสีนี่
พอได้กินมื้อเช้าอยู่ แซ่บโอ้ย แซ่บก็มาเชียนนะทุกคนนะ
ปิ้งทุกคนเลย
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาไม่นาน
ต้มส้ม
นางพิงไฟกันแห้งนะเดี๋ยวนี้
หนาววะ
แล้วให้ไปเอาเกลือมัดไปให้ได้ มัดเกลือท่าตัวนี้ให้เอาได้
ทั้งเว้น
โอ้โห
โอ้ โอ้บ่ทอนเห็นเลย
หอมพอดีกายใช่ไหม
เฮ้ยตายแล้วมันนี้
ต้มแจ่วทุกคน โอ้มีกลับนี่เนาะเฮ้ยผักง่ายๆนี่วะ
โอ้ย
เด้
ไม่
มัน
ปักเขม็กอีก้เฮ้ย
โอ นี่เลิงนี่เลิง
มาทิ้งมาได้มาเด้อ ทอดเลยเด้อ
ลงไปเลยทุกคนเลยต้มแจ่วตัวนี้
เอาเพื่อจี้คือจี้หัวหนูเลยหิวดิ
มันไฟไหม้คนนักเข่งนะมัน
หัวหนูได้เนี่ย หัวหนูได้ตอนนี้เนี่ย
บ่นะหนบอกเคเชื่อหันเด้เคเชื่อหนหันเด้เคก็มีขอไฟเชื่อ
เด้ไม้เท่านั้น มาทอนเพิ่นคือป่า แถวนี้แหละแล้วเงยเหยียบได้เลยเฮาเนี่ยคือบ่มี
ฮะ
ตู้เชื่อหรอวะ
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่หรอวะ
เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ป่นอย่างเดียวตัวนั้นนะ
คนมาหลายกว่านี้ก็แปลน้ำแปลนเท่านั้น
เคยจะได้กินแหละ
มันเริ่มเป็นแล้วเดี๋ยวนี้เลย ย่ำแรงไปเดี๋ยวนี้จะพอเบิ้งอยู่
ต้มป่นต้มแจ่ว
ผมเจียว
นี่แหละอาหารบ้านเฮา
บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮา สิให้บ้านเขามันก็คือดอก
บ่คือบ้านอื่นดอก
คือบ้านบอนดอก
โอ้ใช่รถ แปลกเข้า
ไม่ได้เสีย
รุ่นนี้นะสูตรสกี้ดีนะ
พอแล้วยังขี้เท่าไรขี้ด้วย
เอาสูตรนี้นะ
แซ่บหอมหอม
เสื้อกระยาสำหรับนี้
บ่เซ่
โอ้เอาก่อนบ่
แต่ทำลายเหซุกแล้วบ่เห็นนั่น
เริ่มแล้ว
มันจะไหม้แล้ว
จะได้แล้วนี่
ปิ้งกี้น้ำลายเท่าไร ปิ้งเอาเลยเด้อ
พี่กี
ปิ้งต่ำๆแล้วนะ
มาทุกมะนาวแต่ว่า
มันก็ขี้ขมด้วยป่า
ปลาเข้ากันทุกคนเลย
กับปิ้งนั่นบ่
ปลาปิ้งปิ้งปลาเข้ากันนะ
มา
เคยจะได้ทีเลยนะ
ไปวัยรุ่น
ปลากระทง
นี่ปิ้งปิ้งไปเย็น
ป่า
สี่ปิ้งทุกคนเลย
ปิ้งปากเอ็ดแบบตัวละสุกเอ็ดยื้อมานี่เลยเนาะ
อันนั้นแหละคักเยอะ
เยอะจัง
เยอะเลยเยอะเอา
นางท่าก็
เอาไปนุ่งกันมั้ย
นางท่าก็
แฮมห้อยเลยทุกคนเลยนะ
ล้างมือแล้วก็มาข้างเพราะมันเฮ้อแล้วมันนี่ก็ ล้างแล้วมันนี่
นี่เอา
กำลังเยี่ยมป่า
มอนี่ตั้งนี่
นี่
สุกแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ แฮมเลย
หนาขึ้นมาแล้วสิเนาะ
กินปลาขาวทุกคน ปลาขาวนะคะคนเขียว
กินหัวโลมี่บ่
เอามาทุกคน กินข้าวแรกกันเดียวทุกคนเลย
มาได้
มามา
คนเด้อ
กินข้าวสามัคคี
ข้าวสามัคคี
นี่
เจียวปลาป่นปลา
ให้มือยากเลยเนาะ
คนป่าสูตรมันทำโบกสูตรโบราณทุกคนนี่นะ
ปลาเต้
เราแต่งสูตรไป
ลำลำบ่
ยอดเลย
แซ่บยนโบกนะบ่เลยนะเลอ
มีแน่นะโบกนี้มันมีความหวานหรือว่า
โซนได้
ความแกงแกงแกงมัน
แกง
แกง เออปาดแทนเสียงเก๊กๆเดี๋ยว
ตอนนี้ปิ้งปลาทุกคนเลยนะ
เจ็บก็คือแบบนี่คือตำมะโถนี่แหละ
เดี๋ยวตำมาโท
มามาทุกคนกินข้าวน้ำกัน
แจ่วสมประสานเฮ้ย
พักแบบเขียวๆได้
ผู้ไปเอาพักอีกแล้วนะ พักจนหมดทุกคนเลย
เก็บเอาไปน้ำมันนี้แหละนี่ของแซ่บ
มีแต่แนวเนาะมีแต่ไม่กินแค่นี้นะ
กินพอเมาพอมาพักเนาะ
กระเม็กทุกคนเลย
ธรรมชาติบ้านเฮาแถวนี้ได้นี่ได้
นี่ตัวนี้กะ ปิ้งปลา
ปลาไหลห้างซุป
เอาแบบฮ้อนๆเลยทุกคนเลย
ปลาไหลซุปก็บ่
ปลาไหล ได้ทีเลยได้
ชีประมาณครับ
ไหลมาชื่อเรื่อง
เด้อหน้าตา
แม่มันไหลไปแล้วมั้ง
แบบเอาอ้อมไปจะอ้อมไปจะเตาเลยทุกคนเลยกินฮ้อนๆเลยนะ
แบบนี้แซ่บ
อ่ะมาแซ่บๆเดี๋ยวทุกคน ข้าวปลาทุกคนเลย
อ๋อตัวนี้เนาะ
น้ำน้ำน้ำ
มีแต่สิ่งเนี่ยเหมือนเนาะ
ปิ้งปลาไหลตัวนี้นะ
อืม ไม่มาไหลได้หรือมั้ง
ไหลไปหมดเครื่องนึงแล้วตอนนี้เครื่องนึงยังไหลไปใช่ไหม
คาราวาแล้วบ่ท่อนบ่เป็นเนาะรำคาญเด้
ยังเยอะเลยนะวะ โอ้ยขมบุรันขี้มันไม่ได้ใส่
อืม กินแล้ว
มัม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 
มาทุกคน
เงียบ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 แตะแตะ
ครับ
บ่ท่อน บ่ปลาเลยบ่งอะเนาะ
โยเน็บกี่แหไปนะโบกสองการสามี
<laughs>
เดี๋ยวมาแนมหาอยู่จังเนาะ
เนี่ยมหาอยู่
เริ่มเย็น
ชอบเรียนมาจากกระดูกเนาะ หามั้ง
มามาทุกคน
ที่บริษัทแบบนี้
หาเนาะ
มันคือดินทรายเฮ้ย มันกินที่ดินทราย
ตกแรงไปกะไปเซอร์เบสอยู่นั่นน้องอีหลิวนะพ่ออีหลิวที่จะเฮาเซอร์ปีนั้น
ได้แล้วเฮ้ยดีป่าเย็นหลายทีละป่าสมมี
อ้าวจ้ะ
นี่อ่ะ
ไปเรื่อย
โรงแรมนะบ่
อยากกินเย็นเท่าละเดิน กินตอนนั้นหลิวนะอยากเยอะ
ปิ้งปลา ปิ้งปลาขาวทุกคนปลาน้อย
มาชนมาชนมาชนหัวหน้าโต๊ะ
ไล่ไปเลยนะเฮ้ย
มา
เฮ้ย
เช็คเบ้ามัน น้ำแรงเนาะ ออกแบบไม่น้อยเลย
โอ้
จริงๆนะ
คือเบ็ดตายคือเบ็ดนะ
คือมันป่า
อ่ะโอเคทุกคนเลย
เดี๋ยวอ้อก่อนอันนึงก่อนนึง
กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยเลย
ก้อนเต็มครับพี่ฮะ
วันนี้ก็ ไปหาก้านปลากับพ่อได้อยู่ได้กินทุกคนเลย
บ่
พอได้แล้วแรงนะ
เต็มเลย
อ่ะวันนี้ก็
พาพันหำบ่นี่
อัน พักผ่อนก่อนทุกคน
สองอันเต็มแล้วทอดมาปิ้งก่อนนะเฮ้ย
เดี๋ยวสิ
ตามไปเลยเห็น
เอาเปมา ผูเท่านี้แหละทุกคนนอนน้ำเดียวแต่นี้แหละ
เอาผู้ใกล้กันมันจึงอุ่น
โอ้ยเธอหนาวทุกคนเลย หนาวก็โตนมาพลิกไป
เออพอมันนั้น
ป่านี้นะนี่นะ
โอ้ผู้สาวบ่ตื่นสวยๆได้บ่ไหว
เชื่อนอนเชื่อนอนเชื่อเพื่อมัดโอพีนะ
อ่ะ
ได้ก็
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ที่นี้ทุกคนเลยถ้าลุ้นน้ำเดียว
พาถามผู้ไกลมันแท้
มืออื่นนี่สิไปหาลัดเสาทุกคนไปหาต่อไก่ อ่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน